วันที่ห้านี้แล้วนะครับที่จะเป็นเส้นตายชี้ชะตาว่าคนไทยจะได้อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองหรือไม่เชื่อว่าลึกๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะยังมีความหวังกับการยุบสภาอยู่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีโอกาสน้อยแต่ว่าเมื่อเกมยังไม่จบก็อย่าเพิ่งนับศพทหารแน่นอนแหละเราคงเห็นสภาพของการเมืองไทยในอนาคตเนี่ยอยู่ล่ำไรแล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรคนที่เสียหายในเรื่องนี้มันก็เป็นโอกาสดีที่จะออกมาฟอกขาวให้กับตัวเองจากการกระทำซึ่งมันไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะครับสำหรับพรรคประชาชนเนี่ยแน่นอนแหละก็มีกระบวนการ ไอ โอ ในการฟอกขาวตัวเองซึ่งเราก็เห็นกันอยู่เป็นที่ประจักษ์นะฮะอันนี้ผมก็จะปักหมุดไว้ก่อนแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงในกรณีของเหล่าบรรดาผู้ร่วมมีผลประโยชน์ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งในสังคมเนี่ยฮะอย่างพวก เอ็น จี โอ อย่างพวกนักวิชาการพวกนักข่าวศิลปินดาราสายส้มอะนะที่ช่วยกันปั่นจนอนุทินมีวันนี้เพราะส้มให้เนี่ยนะครับยกตัวอย่างกลุ่มคนที่กำลังจะทำอย่างนี้อยู่นะครับนั่นก็คือคุณสมบัติบุญงามอนงอาจารย์พวงทองพี่ถึกใบตองแห้งคุณสุชาติสวัสดิศรีหมอเหวงโตจิราการอานนท์นำพาเป๋าไอหล่อนะฮะหรืออีกจำนวนหนึ่งนะฮะที่เราจะเห็นว่าแต่เดิมนี่ก็แดกส้มกันจนโอ้โหไม่รู้ว่ามึงจะปั่นอะไรกันนักหนาสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาก็พยายามจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้รัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยอ่อนแอลงอยู่เนืองๆและเมื่อพรรคเพื่อไทยอ่อนแอลงจนถึงที่สุดซึ่งนำไปสู่การพ่ายแพ้ทางการเมืองในเวลานี้เราจะเห็นว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านอยู่ลำมาล่อเนี่ยแน่นอนแล้วครับมันก็มีกระบวนการในการฟอกขาวให้กับตัวเองส่วนตัวผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นแค่การล้างถ้วยล้างจานเช็ดปากเช็ดคอให้สะอาดหลังจากสวาปามยัดหาผลที่ตัวเองร่วมกันทำอย่างตะกะตะกามนั่นก็คือความเกลียดชังต่อตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยและนอกเหนือจากความเกลียดชังเหล่านี้ก็ยังมีผลประโยชน์ทับซ้อนในแง่มุมอีกหลายแง่มุมผมย้อนกลับไปคิดถึงการพยายามทำให้พรรคเพื่อไทยอ่อนแอจนในที่สุดมันนำพามาถึงวันนี้ซึ่งมันก็นำพามาแบบนี้หลายครั้งแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันนี้นะครับผลประโยชน์ของคนเหล่านี้ร่วมกันก็คือการทำให้แพทองธารชินวัตรออกจากระบบการเมืองได้ชั่วคราวอย่างที่เราได้ประจักษ์กันอยู่ในเวลานี้และส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่คนเหล่านี้จะไม่รู้เห็นสัญญาณผิดปกติในการดีลกันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นสัญญาณที่เห็นชัดเจนแม้แต่บุคคลการเมืองที่เป็นระดับนาโนที่สุดอย่างประชาชนทั่วไปยังเห็นพูดไปมันก็ช้ำใจเปล่าๆนะครับสำหรับประชาชนอย่างเราเพราะงั้นเนี่ยผมจะรีบสรุปก็แล้วกันว่าณเวลานี้สำหรับคนเหล่านี้คือการฟอกขาวการสมรู้ร่วมคิดอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาเพื่อไม่ให้แปดเปื้อนพร้อมเดินไปสู่งานจ็อบใหม่ในอนาคตนั่นก็คือการกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่าของพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรที่ไม่เคยหายไปจากใจของประชาชนในอดีต เอ็น จี โอ นักวิชาการและคนมีชื่อเสียงทางสื่อทางสังคมเหล่านี้นะครับออกมาปั่นกระแส ร่วมเป็นหนึ่งในความวุ่นวายไม่ว่ามากหรือน้อยจนความพังพินาศมันสุกงอมหอมหวานแล้วก็ร่วมกันดื่มกินอย่างที่เราเห็นเละเทะกันอยู่บนโต๊ะอาหารทางการเมืองในเวลานี้และทุกครั้งนะครับพวกเขาจะปฏิเสธความรับผิดชอบโดยการออกมาไม่เห็นด้วยกับผลพันธ์ซึ่งเป็น final ของความวุ่นวายเหล่านี้ในทุกๆครั้งส่วนตัวผมมองแล้วก็เป็นอารมณ์แบบแก้เขินนะนะเป็นการแก้ตัวกับฐานเสียงผู้สนับสนุนของพวกเขาเพื่อให้เขายังดูสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องพร้อมที่จะทำอะไรแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อไปในอนาคตและคุณก็จะเห็นคนเหล่านี้นะครับเมื่อไรที่พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งเขาก็จะทำอะไรเดิมๆพยายามโจมตีทุกอย่างทำให้รัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยอ่อนแอสุดท้ายนำไปสู่เรื่องราวมากมายในอดีตก็เกิดการรัฐประหารณปัจจุบันก็เกิดการล้มของรัฐบาลซึ่งผลกรรมก็ตกอยู่ที่ประชาชนที่เป็นกรรมหนักที่สุดเลยก็คือการได้มาซึ่งการเป็นนายกของนายอนุทินชาญวีรกุลแต่อย่างไรก็ดีนะครับไอการแก้ตัวโดยการออกมาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พรรคประชาชนทำเนี่ยผมอาจจะเชื่อก็ได้ถ้าพวกคุณร่วมกันกดดันให้พรรคประชาชนไม่โหวตให้นายอนุทินขึ้นเป็นนายกในวันที่ห้าที่จะถึงนี้แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องยากนะยากเสียกว่าการที่จะไปบังคับให้คนพวกนี้ล้วงขี้ในโถส้วมที่ตัวเองเพิ่งขี้ออกไปกลับมายัดใส่ปากตัวเองนะแต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวัง บางทีคนพวกนี้อาจจะทำให้ก็ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจอาร์ต ตะวันโฟโต้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิเคราะห์การเมืองต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ